เราคนนี้มาจากจังหวัดนนทบุรี นอกจากภารกิจหลักเรื่องการเรียนที่เป็นหน้าที่สำคัญ jigsaw ชิ้นนี้ยังช่วยอนุรักษ์ความไพเราะของดนตรีไทย ด้วยการฝึกซ้อมเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครับ ใช่แล้ว ขิมนั่นเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัสมนเพชรอาวุธ ชื่อเล่นชื่อน้องอะตอม อายุเจ็ดปี อยู่ชั้นป สอง มาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียจังหวัดนนทบุรีค่ะ กิจกรรมที่หนูทำคือเล่นขิมค่ะ ที่หนูสนใจตีขิมเพราะว่าที่โรงเรียนหนูมีสอน แล้วหนูชอบคุณแม่ก็เลยพาไปเรียนเพิ่มค่ะ กิจกรรมนี้ต้องทำมีดังนี้ค่ะ เปิดกระเป๋าขิม แล้วก็เช็ดขิมทำความสะอาดขิม เพื่อทำให้ฝุ่นไม่เข้าไปเกาะขิม แล้วก็เริ่มตีได้เลยค่ะ อุปกรณ์สำคัญในการตีขิมคือไม้ขิมค่ะ ทุกวันนี้หนูตีขิมได้หลายเพลงค่ะ เช่น เขมรโพธิสัตว์ บางใบ ขึ้นกระทบฝั่ง แขกสาหร่ายจินชวน คนที่สอนหนูตีขิมคือครูพี่ใบตองกับป้าน้องค่ะ สอนอยู่ที่วัดสนามเหนือค่ะ จะสอนให้จับไม้ก่อนแล้วลองตีเป็นตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนก่อนค่ะ ที่สนุกเพราะว่าเสียงมันไพเราะค่ะ ที่ขิมเสียงไพเราะเพราะว่าเสียงมันใสเสียงกังวานค่ะ ประโยชน์ของการตีขิมคือทำให้หนูอนุรักษ์ดนตรีไทยและทำให้หนูทำอะไรที่เป็นประโยชน์ค่ะ ความภาคภูมิใจกิจกรรมนี้เพราะว่าได้ตีขิมร่วมกับวงดนตรีไทยเด็กวัดสนามเหนือ วงดนตรีไทยเด็กวัดสนามเหนือได้บรรเลงเพลงงานวาระหนึ่งร้อยสี่สิบปีครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะค่ะ ขอให้เพื่อนๆหากิจกรรมทำที่เป็นประโยชน์นะคะ